สวัสดีค่ะ Kim online shopping หรือ เค โอ เอส Company Agency นั่นเองนะคะ วันนี้นี่มีบริษัทเกาหลีมานำเสนอให้กับผู้ค้าเนี่ยได้ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าสนใจสินค้าประเภทนี้หรือเปล่านะคะ หากสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลย เป็นราคาพิเศษนะคะ ราคาถูกกว่าเขาที่เขาขายที่เกาหลีแน่นอนนะคะ บริษัทแรกที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือบริษัทแทฮังค่ะ บริษัทนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบริษัทของคุณคิมนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณจังหวัดที่เป็นภูเขาเป็นหลักนะคะ และเป็นภูมิภาคที่ผลิตสินค้านะคะ โดยการใช้พุทราจีนเป็นหลักนะคะ แล้วก็พิเศษมากกว่านั้นก็คือบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยนะคะ ที่ริเริ่มในการนำพุทราจีนมาผลิตโดยการแปรรูปสินค้านะคะ บริษัทของคุณคิมเนี่ยนะคะ เป็นบริษัทที่คิดค้นเครื่องจักรด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นบริษัทแรกเลยที่จดสิทธิบัตรในการผลิตเครื่องจักรสำหรับในการใช้ผลิต พุทราจีนแปรรูปนะคะ ในปี สองพันสอง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคุณประโยชน์ของพุทราจีนนะคะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้พุทราจีนเนี่ยนะคะ ทานแล้วดีมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายภายในเนี่ยนะคะ อบอุ่นเลือดลมไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายดีนะคะ ทำงานอย่างเป็นปกติแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดี โอเค พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แมวน้อยก็กลัวนะคะ ทุกคนอย่าถือสาเลยนะคะ ติดคนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะมานำเสนอทีละตัวนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมีรายละเอียดสินค้ายังไงบ้างค่ะ สำหรับสินค้าตัวแรกของแทฮังนะคะ ตัวแรกที่จะนำเสนอที่เห็นก็คือตัวนี้ค่ะ เป็น ชาพุทราจีนค่ะทุกคน เป็นชาพุทราจีนนะคะ หนึ่งซองเนี่ยบรรจุ สิบ ถุงชาแบบนี้นะคะ บรรจุ สิบ ถุงชา แล้วใน หนึ่ง ถุงชานะคะ จะประกอบไปด้วย สาม กรัมค่ะ ดังนั้น สิบ ถุงชาก็จะ สามสิบ กรัมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ชาทั่วไปแล้วนะคะ ที่เห็นเป็นซองชา เป็นซองชาแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะ ซองชาทั่วไปแบบนั้นนะคะ จะบรรจุแค่ประมาณ หนึ่ง กรัม หรือ หนึ่งจุดห้า กรัมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาบรรจุให้ หนึ่ง ซอง สาม กรัมเลย ถือว่าเบิ้ลกันไปเลยนะคะ หนึ่ง เท่า สอง เท่ากันไปเลยนะคะ ให้เยอะมากๆ คือความเข้มข้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้มข้นสะใจจริงๆนะคะ ตัวนี้ อ่า อย่างที่บอกนะคะว่าหนึ่งซองเนี่ยมีสิบซองชาย่อยอยู่ในนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่า อ่า หนึ่งพาเลสนะคะ ก็คือจะมีสามร้อยซอง หนึ่งพาเลสมีสามร้อยซอง แต่บอกกันว่าตัวของDAEHEUNGนะคะ เป็นบริษัทที่ใจดีมากๆค่ะ เขาบอกว่าสั่งเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีข้อจำกัดในการสั่ง ก็ให้ราคาพิเศษแบบนี้เลยกับเฉพาะ Kim online shopping เท่านั้นนะคะ ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่จะใส่ ลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถที่จะขอเข้ากลุ่มได้นะคะ กลุ่มอยู่ในเพจของ Facebook นะคะ Kim online shopping แล้วใน Facebook นั้นนะคะ จะมีเพจย่อยอีกสำหรับสินค้าแต่ละบริษัทที่เป็นรูปเดี่ยวๆนะคะ สามารถไปเอารูปภาพมาใช้ได้หรือไปพิจารณาเพิ่มเติมได้ตรงนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นวิธีการดื่มนะคะ ส่วนผสมนะคะ ให้อย่างถูกต้องเลยนะคะ อืมวันหมดอายุนะคะ สำหรับชาแบบนี้นะคะ จะเก็บได้ค่อนข้างนานมากๆ ดังนั้นวันหมดอายุเนี่ยอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับล็อตนี้นะคะ สำหรับล็อตนี้ อ่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ก็แค่ฉีกซอง อ่า ฟอยล์แค่นั้นเองนะคะ นี่ แล้วก็จะสามารถเอาออกมาชงดื่มได้เลยนะ โอ้ซองฟอยล์แบบปิดมาแบบแน่นมากทุกคน นี่นะคะ เป็นถุงซิปล็อกนะคะ แบบนี้ อ่า นี่คือหนึ่งซองของเขานะคะ นี่คือหนึ่งซองของเขา ก็เอาซองแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ แมวน้อยไม่ต้องลูกหอมล่ะคะ <laughs> อุ้ยหอมมากทุกคน ใช่ กลิ่นออกเลย เป็นซองแบบนี้นะคะ เอาไปต้มในน้ำนะคะ ชงเหมือนชาทั่วไปเลย ชาของไทยก็มีที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซองสามเหลี่ยมนะคะ ก็เอาไปต้มในน้ำนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็เอาซองออก หลังจากที่ครบ สี่นาที ห้านาทีแล้ว เอาซองออก ซองนี้ออกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะดื่มแบบเย็นก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ ง่ายๆ ถ้าจะดื่มแบบร้อนก็คือดื่มต่อได้เลยนะคะ ทานได้ทั้งฤดูร้อนฤดูหนาว แนะนำเลยว่าดีสำหรับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ เป็น เอ่อ ผลไม้ที่ช่วยให้ความอบอุ่นข้างในร่างกายผู้หญิงของเราอะค่ะ อบอุ่นไว้ดี ถ้าร่างกายข้างในเย็นเนี่ยไม่ดี ถือว่าเป็นสมุนไพรจีนเนาะ ประมาณนี้เป็นศาสตร์นี้นะคะ ต่อไปนะคะที่หอมมากค่ะทุกคน คือน้องแมวยังติดใจอะนะ ต่อไปนะคะ อ๋อ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยที่ฮ่องกงนะคะ ขายดีมากๆ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของสมุนไพรจีน ทำให้ข้างในร่างกายเนี่ยอบอุ่นตลอดเวลา แล้วก็ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายค่ะ เราทำงานได้อย่างเป็นปกติ แล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ ขายดีมากๆในฮ่องกง แล้วก็ที่เกาหลีด้วยนะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ ธัญพืช เป็นธัญพืชนะคะ ผสมหลายๆอย่าง มีทั้งลูกแพร มีทั้งแอปเปิล มีทั้งอัลมอนด์นะคะ แล้วก็พุทราสไลด์นะคะ ตัวนี้ หนึ่งซอง สิบห้ากรัม ทานยังไงได้บ้าง ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะทานเดี่ยวๆได้เลย ฉีกซองหยิบกินเล่นได้เลยระหว่างวันนะคะ จะได้งดขนมซองๆไปด้วยสำหรับผู้ที่รักษาสุขภาพนะคะ ก็หยิบกินได้เลยนะคะ หรือจะใส่กับสลัดนะคะ เป็นเครื่องเคียงทำให้ทานแล้วอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าจะใส่กับโยเกิร์ตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใส่กับโยเกิร์ตได้เลย ใส่กับนมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะมีวันหมดอายุตัวนี้หมดอายุ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผลไม้อบกรอบนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ นี่นะคะ สำหรับสายสุขภาพเนี่ยคือดีมากๆนะคะ <laughs> คือแมวติดมากๆเลยนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลย สำหรับตัวนี้นะคะ ขายเป็นกล่องนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองนะคะ เป็นฝานบางๆอบกรอบ หนึ่งซอง สิบห้ากรัมนะคะ หนึ่งซอง สิบห้ากรัม ในส่วนเรื่องของราคานะคะ ลูกค้าสามารถที่จะข้อความหาในเพจได้เลยนะคะ Kim online shopping นะคะ ในแต่ละตัวนะคะ ขออนุญาตยังไม่บอกราคา เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีคนรับไปขายจริงๆเนี่ย ถ้านี้บอกราคาตรงนี้คือ ก็คือรู้ทุนหมดเลยเนาะ สำหรับคนที่จะเข้ามาซื้อนะคะ ต่อไปค่ะ เรายังอยู่ในส่วนของพุทราจีนนะคะ เรายังอยู่ในส่วนของพุทราจีน ตัวนี้ค่ะก็คือน้ำพุทราจีนนะคะ ซึ่งเขาใส่ซองมาพร้อมดื่มแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมดื่มแล้วเรียบร้อย หนึ่งซองบรรจุ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร นะคะ มีทั้งหมด หกสิบ แคลอรี่ แคลอรี่น้อยมาก หนึ่งวันนะคะ เราควรจะทานแคลอรี่อยู่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แคล ตัวนี้แค่ หกสิบ แคลเท่านั้นเองนะคะ คนที่รักสุขภาพแล้วก็โหยพวกน้ำหวานนะนะ เพราะว่าคนรักสุขภาพเนี่ย เขาจะค่อนข้างลดน้ำตาลนะคะ ก็จะมีบ้างถ้าร่างกายโหยน้ำตาลก็คือดื่มน้ำพุทราตัวนี้ได้เลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ในซองเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นซองแบบนี้นะคะ มีน้ำอยู่ในซอง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ จะเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดนะคะ ลูกค้า แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะหาแปลได้เลยใน Google Translate นะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ให้เขาแปลได้เลยค่ะ วันนี้จะบอกแคลอรี่ด้วยนะคะ จะบอกแคลอรี่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล จะหวานจากธรรมชาติของเมล็ดพุทราของเขาเองนะคะ นี่นะคะ เทใส่แก้วแล้วก็ดื่มได้เลย ต้องการเย็นๆก็สามารถเอาซองเนี้ยใส่ตู้เย็นนะคะ ได้เลยค่ะ แค่ฉีกเห็นไหม เขาทำรอยฉีกมาให้นะคะ เขาทำรอยฉีกมาให้แล้วเรียบร้อย แค่ฉีกเท่านั้นเองก็คือสามารถดื่มได้เลย ใส่หลอดดื่มได้เลย หรือว่าต้องการที่จะอุ่นร้อนนะคะ ตัวนี้มีวิธีการอุ่นร้อนที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ห้ามเอาใส่เวฟ ทั้งถุงแบบนี้เด็ดขาดค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ระเบิดได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะอุ่นเวฟมีอยู่สองอย่างคือต้มน้ำใส่หม้อนะคะ เอาน้ำใส่หม้อเนี่ยแหละ แล้วก็ไปต้มนะคะ พอมันเดือดแล้วยกหม้อออก แล้วก็เอาถุงนี้ใส่ลงไปเลยทั้งถุงค่ะทุกคน ใส่ได้เลยทั้งถุงนะคะ หรือจะต้มทั้งถุงเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าปริมาณมันไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นหย่อนลงไปในน้ำเดือดๆที่เพิ่งยกลงมาจากเตาเนี่ย ก็โอเคแล้วทุกคน แป๊บเดียวก็อุ่นแล้วนะคะ หรือเทตัวนี้ใส่แก้วแบบนี้ที่เขาทำนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไมโครเวฟอุ่นได้ แต่ห้ามเอาทั้งถุงใส่ไมโครเวฟอุ่นเด็ดขาดนะคะ ระเบิดนะคะ ระเบิดนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักต่อหนึ่งถุงเหมือนกันนะคะ หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร นะคะ สำหรับลูกค้าที่เอ่ออยากถามเรื่องขนส่งนะคะ สามารถถามได้เลยนะคะ ราคาเช่นเดียวกันนะคะ ถามได้เลยที่ข้อความเพจนะคะ Kim online shopping ที่เห็นแปะอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆในประเทศเวียดนามนะคะ เวียดนามเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสมุนไพรเช่นเดียวกันนะ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้ทานง่ายมากๆ พกพาไปไหนก็สะดวก จะกินตอนไหนก็กินได้เลย สามารถฉีกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอากรรกงกรรไกรอะไรมาตัด เพราะว่าเขามีตัวรอยประเนาะ เรียกว่ารอยประให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นพุทราแบบสติ๊กค่ะ พุทราน้ำพุทราจีนสกัดเข้มข้นแบบสติ๊กนะคะ เป็นน้ำที่สกัดมาจากพุทราเข้มข้น ไม่มีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ ยี่ห้อนี้คือไม่ใส่น้ำตาลเลย ทุกอย่าง natural ไม่มีสารเคมี ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ใส่กลิ่น ไม่ใส่สี ไม่ใส่รสอะไรใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างมาจาก natural จริงๆ
เดี๋ยวจะลองทานพุทราจีนแบบสติ๊กให้ดูนะคะทุกคน แค่เพียงฉีกเท่านั้นเองค่ะ ง่ายๆเลย แต่ว่าวันนี้คือเล็บนี้ไม่ดีอ่ะ ต้องขออภัย เล็บมีปัญหา ก็เลยทำให้อาจจะจิกอะไรไม่ค่อยดีนิดนึงค่ะ ตัดเล็บสั้นจนเกินไปหน่อยนะ อ่ะ โอเค ทุกคนออกมาแล้ว เป็นแบบนี้ นี่ ตึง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  เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ อุ้ย อืม อันเนี้ยมันอาจจะร้อนหน่อยนะ มันก็เลยทำให้ละลาย อืม อร่อยมาก อืม ถ้าใครชอบกลิ่นประมาณไหนอะ กินแบบ หุยมันเข้มข้นมากทุกคน เข้มข้นมาก แล้วก็หวานจากตัวเขาเองนะคะ อืม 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 อร่อยมาก อืม หอมพุทราแบบหอมขึ้นจมูกเลยอะ อืม ต้องลอง บอกเลยว่าต้องลองติด นี่ว่าตัวนี้นะ ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะชงเป็นแบบซองชานะคะ เอาตัวนี้ละลายผสมกับน้ำอุ่นนะคะ ได้เลยโดยที่ไม่ต้องชงเป็นซองชาเลยนะคะ อร่อยมาก หอมมาก และที่สำคัญลืมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้เนี่ย แบบแท่งเนี่ยเขาจะพิเศษตรงที่ว่าเขาผสมโสมเกาหลีด้วยนะคะ จะเป็นทั้งจูจูเบ้แล้วก็จินเซ็ง extract เลย เด็ดมาก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยควรจะได้ได้ทานนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะ หนึ่งแท่ง สิบสาม กรัม หนึ่งแท่ง สิบสาม กรัม ทุกคน อ่ะ โอเค เห็นไหม หนึ่งแท่ง สิบสาม กรัมนะคะ แล้วก็มาในรูปลักษณ์แบบนี้เลย น่ารักมากๆ สวย หยิบขึ้นมากินก็ไม่อายใครนะคะ แพคเกจจิ้งดีจริงๆ ฉีกตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาเขียนว่า Open เขาเขียนว่า Open ตรงนี้นะคะ ก็คือฉีกตรงนี้ได้เลย แล้วก็กินได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่า หนึ่งกล่องเล็กมีทั้งหมด หก สติ๊ก หรือว่า หก แท่งนั่นเอง กล่องเล็กมี หก แท่งนั่นเองนะคะ หรือว่าต้องการที่จะซื้อเป็นเซตใหญ่อะก็มีเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งเซตใหญ่เนี่ยจะเป็นกล่องใหญ่ให้เลย แล้วด้านในก็จะมี ห้า กล่องเล็กนะคะ ก็เอา หกคูณห้า หก ห้า สามสิบ หนึ่งเซตจะประกอบด้วย สามสิบ แท่ง ก็สมมุติว่ากิน หนึ่ง แท่งต่อวันก็สามารถทานได้ หนึ่ง เดือน ใช้เป็นของขวัญของฝากได้ค่ะทุกคน กล่องเขาสวยงามมากๆ เป็นลายแบบนี้เลย เป็นลายแบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะ ของบริษัทนี้นะคะ วันนี้นี่นำมาเสนอทั้งหมด สาม ตัวนะคะ สนใจตัวไหนสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Kim online shopping เลยนะคะ เอาไม่ใช่ สาม ตัว สี่ ตัวค่ะทุกคนขอโทษจริงๆ แล้วก็จะมีการอ่านโพยบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคน เพราะว่าบริษัทมันเยอะมากจริงๆ ให้นี้จำทุกบริษัทเนี่ย คือนี้จำไม่ไหวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ สำหรับบริษัทแทฮังนี้นะคะ สามารถสั่งได้ ไม่มี limit จำกัด ว่าจะต้องสั่งจำนวนเท่าไหร่ขั้นต่ำไม่มี สามารถสั่งได้เลย อันนี้อยากจะสั่งสัก เอามาลองก่อนสักสิบถุง สิบถุงใหญ่แบบนี้นะ ก็สามารถสั่งได้ ให้ราคาส่งแล้วนะคะ อันนี้ขายเป็นกล่องนะคะ หนึ่งกล่องมีสิบซองเล็กนะคะ อยากสั่งแค่กล่องเดียว ก็ได้ราคาส่งแล้ว อ๋อ อันนี้ลืมบอกไปว่าอันนี้เนี่ย มีหนึ่งกล่องใหญ่ หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องเซตของเขานะคะ มีสิบแปดซอง มีสิบแปดซอง แค่สั่งแค่หนึ่งเซต สิบแปดซอง ก็ได้ราคาส่งแล้ว สำหรับตัวนี้ พุทราสติ๊กนะคะ ถ้าต้องการจะสั่งแค่หนึ่งกล่องเล็ก หกแท่งเนี้ย ก็ได้ราคาส่งแล้วนะคะ ง่ายๆไปเลยสำหรับบริษัทนี้ ไม่เรื่องมาก ไม่เอายอด ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ขอแค่สั่งเท่านั้น คุณลุง Kim คุณลุง Kim นะคะ เป็นเจ้าของบริษัท คือน่ารักมากๆ คืนนี้คุยกับคุณลุง Kim เลยนะ ที่เป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้โดยตรงนะคะ คุณลุงน่ารักมากๆ ใจดีมากๆ แล้วก็ต้องการที่จะให้ ให้อะไรเรียกว่าโอกาสกับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ที่สั่งจาก Kim online ให้เลยราคานี้เฉพาะที่ Kim online shopping เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจก็ข้อความมาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสั่งของกันได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ บริษัทแทฮังค่ะ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ